พอแล้วทีนี้ก็อยู่แล้ว
หล่นมันจะหล่น เนี่ยแต่ตอนนี้ก็ได้
อยู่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 แล้วอยู่แล้ว
เดี๋ยวผมจับให้อย่างนี้ดีกว่ามั้ง <laughs> เจ้าของมาอย่าด่าผมนะ
ได้เล่นไหมตา
เตรียมได้แล้ว มันไปไวแห้ง นะครับทักทายเพื่อนสมาชิกอีกครั้งหนึ่งนะครับคู่เดิมนะครับคนแพ้ขอแก้ทันทีเลยนะครับ นี่นะครับสนามของไทยประกันจะเป็นแบบนี้นะครับคนชนะให้สิทธิ์คนแพ้ขอแก้นะครับคู่ต่อไปเลยช้าเลยนะครับ ทักทายทั้งสี่สิบท่านนะครับขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามการไลฟ์สดและขึ้นเร็วมากๆแบบนี้แอดมินขอบคุณมากนะครับเป็นกำลังใจให้แอดมินนะครับในการสัญจรไลฟ์สดนะครับ เอายกขึ้นไป ไปแล้วครับแต้มเท่าไหร่แล้วครับ
สามต่อหนึ่ง
สามต่อหนึ่งแล้วครับ
สามหนึ่งนะอายุ แต้มสองนำ
อะไรวะ
ฟังบอกยี่เขาบอกยังกัน
เขาบอกเขาเขาบอกว่าไปเก็บตังค์ก่อน เก็บตังค์ก่อน
อ๋อมันจะไม่เก็บตังค์ทีหลังก็รวมตังค์เลย รวมมาเลยใจ
สองหมื่นสองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยว่างั้น
เอาละครับตอนนี้พม่ามีการเดินเข้าสนามแล้วครับโอ้โหกำลังกำลังยอว่า
ยกเลิกละมั้งยกเลิกละมั้ง
ไม่มี
น่าจะยกเลิกแล้วแหละ นั่นนั่นนั่นเขาให้ยกเลิกแล้วแหละ เพราะว่าคู่เอกจะเข้าแล้วมั้งท่าทางนะ
ไม่ยกเลิกราคาเงินเมื่อกี้
ใช่ป่ะ
เอาสักครู่นะครับ
อ๋อเพิ่มเงิน เพิ่มยอดเพิ่มยอดยอดตังค์
ไม่ใช่แป้ง บ่หันมาได้ปะเนี่ยเอิ้นก็บ่หันได้ปะเนี่ย เอาละครับเกมหยุดนะครับ มีจับเงินรางวัลเพิ่มนะครับ ทักทายทั้งเก้าสิบสามท่านนะครับเราอยู่กันที่สนามไทยประกันนะครับหนึ่งทับเก้านะครับ ทักทายบ่ามิตรหงสำโรงด้วยนะครับทักทายเพื่อนสมาชิกนะครับที่เขามาติดตามการไลฟ์สดอยู่ตอนนี้นะครับ ไม่ใช่แป้ง เบี้ยห้าร้อยบอกเขาหน่อย ได้ป่ะ เอา
เหมือนเดิมสองร้อยสองร้อย
เอาละครับแต้มเท่ากันนะครับที่สามต่อสามนะครับเอาละครับเรามาเข้าสู่เกมการแข่งขันต่อนะครับ เอาเสิร์ฟมาเอาเปิดหนึ่งเอายกสอง ปักเขาให้เรียบร้อยนะครับ ทักทายนิตยานะครับเจ๊นางนะครับ ยังไม่ได้เตะนะครับคู่เอกนะครับ คู่สะพานแพงแพ้ขอแก้ทันทีนะครับนี่แหละครับสนามพม่าเป็นแบบนี้นะครับ ลงในรายการก็จริงนะครับแต่คุณแพ้ขอแก้
สามหนึ่ง
ทักทายคุณเฉลิมชาติวงเสนานะครับนี่เราอยู่ที่สนามไทยประกันนะครับ กองเชียร์รอบสนามนะครับโอ้โหนะครับมืดฟ้ามัวดินนะครับ นี่ครับ เอาเปิด เอายกเอายกหล่นนะครับเอา ไอตัวเล็กกระทืบมาโดนหัวทางนี้เอายกเข้าไปใหม่ยกเข้าป่าเข้าดงแล้วครับแบบนี้ เอาแล้วครับอยู่ที่ฝั่งเจ้าตัวเล็กว่าไงปักเข้าให้เรียบร้อย
หนึ่งต่อห้า
โอ้โหนะครับถ้าอยู่ในในรัศมีของสนามตะกร้อนะครับเจ้าตัวเล็กนี้กระทืบหายแน่นอน
ห้าหนึ่งแล้วแต้มไปไกลแล้ว
เขาแก้กี่แต้มไม่รู้นะครับเขาเตะเกมเท่าไหร่ไม่รู้นะครับ ไม่มีคนไปไล่รามอินทราเหรอครับ เอาเปิดหนึ่ง เอาโยกขึ้นไปปักเข้าให้เรียบร้อยทักทายคุณจตุพรอินทร์ด้วยนะครับ มีคนไปไล่สนามรามอินทราหรือเปล่า มีอยู่นะครับอาจจะเป็นโปรสิมไลฟ์สดเองก็ได้นะครับเพราะว่าแอดมินมาไทยประกันตั้งแต่ช่วงเย็นนะครับ เอ้าไม่ข้ามนะครับ ป๋าเตี้ยก็มีแข่งขันที่สนามรามอินทรานะครับไม่รู้ว่าใครไลฟ์สดอยู่นะครับ
เนี่ยก็นั่งอยู่ฝั่งนู้นนะ
ป๋าเตี้ยมาที่นี่ใช่ไหมครับ
มามามา
เอามานะครับ
มากับลูกเขาอ่ะ
เอาเอายกเข้าไปสะพานแบงปักเข้าให้เรียบร้อย
สามต่อห้า
เอาครับสะพานแบงแต้มตามอยู่ที่สามห้านะครับ ทักทายคุณ เอาครับเอาเปิดหนึ่งเอายกสอง ปักเข้าให้เรียบร้อย เอาละครับตอนนี้แต้มเท่ากันนะครับที่ห้าต่อห้านะครับ
สี่ห้า
โอ้สี่ห้านะครับโอ้แอดมินรีบแถมให้ก่อนหนึ่งแต้ม แอดมินมองไม่เห็นแต้มนะครับเห็นเขากระจับแต้มอยู่นึกว่ามันขึ้น เอาเซอร์ไปเอาเปิดแตกโอ้โห
ห้าเท่า
ตีเสมอแล้วครับห้าต่อห้า เอาตัวเลขเปิดหนึ่งเอายกเองนะครับกระทืบมาเอ้ย
ได้ได้ตัวเล็กได้
รอดูคู่เอกครับเอาโอเคครับขอบคุณครับ เอาซื้อมาเอาเปิดหัว เอายก ปักเขาให้เอาเจ้าตัวเล็กเกี่ยวได้อีกเอาเอาเอาวิ่ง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 โอ้โห หลบหน้าหลบหลังเตะออกเลยนะครับ ทักทายทั้งร้อยสามสิบกว่าท่านนะครับที่เข้ามาติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ทักทายลมแดงด้วยนะครับลมแดงสาทร ช้างเผือกแห่งสยามด้วยนะครับ ทักทายคุณ โอ้ย คู่เอกใครครับป๋าอิ๋วคู่เอกจะเป็นพม่าที่ชนะเจ้าท็อปจันกับเจ้าแซกนะครับเจอกับเจ้ากรปากน้ำนะครับ เอาเปิดหนึ่งเอายกสองปักเขาให้โดนเขาเอาโอ้ยเสียแล้วครับ ทักทายเจ้าลิซันแบ็กนะครับเอาเสิร์ฟมาเอาเปิดหัวเอาเปิดแตก โอ้โหไปแล้วครับแต้มหกห้าแล้วครับ เอาเสิร์ฟมาเอาเปิดหนึ่งเอา นี่แหละครับ กองเชียร์นั่งอยู่ไม่มีโอกาสเตะตะกร้อแน่นอนแล้วครับหนีไปเป็น เจ็ดต่อห้าแล้วครับ
ห้า
วันนี้รามอินทรามีมีรายการนะครับ เจ้าโดโด้บ้านมะขามเดี่ยวแปรข้ามฟรีกับนาวินนะครับ แต่ว่า วันนี้หลายๆเพจนะครับมารอดูคู่ของพม่าเตะที่ไทยประกันนะครับ เลยไม่มีคนไปไลฟ์หรือเปล่าไม่เอาแล้วครับปักโอ้ยเรียบร้อยแล้วครับ ผมรอดูคู่เอกหมดไปแล้วสองลังโอ้
โอ้โห
เอาละครับเสือไปเอาเปิดหัว เอายกขึ้นมาไอ้ตัวเล็กกระทืบมาเอาโดนหัว สะพานแพงยกเข้าไปเอายกโหลดเอาเปิดหลังเท้ายกไอ้ตัวเล็กว่าไงเตะกลับมาเอายังอยู่เอาแล้วสะพานแพงว่าไงปักเขาให้ โอ้ยเรียบร้อยแล้วครับยุกยุกยักยักกันนะครับ มีครับคุณอำนวยนะครับแจ้งคุณอำนวยนะครับพม่าที่ชนะท็อปจันกับเจ้าแซกสายสามวันนี้เตะที่สนามไทยประกันนะครับ เจอกับเจ้ากรปากน้ำนะครับ เจ้ากรยืนคู่กับเจ้ากี้ในเหลี่ยมเสิร์ฟฟรีข้ามฟรีนะครับ พม่าสองคนที่ชนะเจ้าแซกเจ้า ท็อปจันที่สนามไอ้สายสามนะครับ อ้าวเจ้าตัวเล็กกระทืบพลาด ก่อนหน้านั้นก็ชนะน้องบิวกับโชกุนนิรามินทา ตื่นหรือยังครับ ไหลสดครับแอดมินรอไหลสดคู่เอกนะครับเป็นพม่าที่ชนะท็อปจันนะครับกับเจ้าแซกนะครับ เจ้าแซกกับท็อปจันแพ้ไปด้วยสกอร์สิบสามต่อหกนะครับ เตะที่สนามไอ้ พุทธมณฑลสายสามเมื่อวันพุธที่แล้วนะครับ แล้วก็ชนะเจ้าเจ้าแซก เจ้าท็อปเจ้าชิโร่ไปอีกด้วยสกอร์สิบสามต่อสิบสองนะครับ แล้ววันนี้นะครับพม่าที่ชนะ ย่านสายพุทธมณฑลสายสามมาเจอกับเจ้ากรปากน้ำที่สนามไทยประกัน เจ้ากรยืนคู่กับเจ้ากี้นะครับได้เหลี่ยมเสิร์ฟฟรีข้ามฟรี คู่เอกได้ดูแน่นอนนะครับคู่เอกรอเตะอยู่นะครับ แต่ว่าคู่นี้ขอแก้นะครับก็เลยช้านะครับ แต่ตอนนี้แต้มตามไปไปนำไอเข้าไปครึ่งเกมแล้วนะครับ ได้ดูแน่นอนนะครับถ้าติดตามทางเพจตะกร้อไฮไลท์มันๆไว้นะครับ แปดต่อเจ็ดสะพานแพงปั่นมาไอ้ตัวเล็กเปิดหนึ่งเอายกเข้าไปตัวเล็กกระทืบไปเอาเรียบร้อย คู่นี้ชิงเงินรางวัลอยู่ที่สองหมื่นนะครับ โดยประมาณนะครับแล้วมีจับขานอกเพิ่มด้วยนะครับช่วงกลางเกมเอาเสือไปเอาเปิด เอายกเอายกห่างจะกระทืบมาได้ไหมได้ ทักทายทักทายน้องนิ่มนวลด้วยนะครับโอ้ชื่อหวานหวานนะครับ น้องนิ่มนวล นวลีนะครับ เอาเปิดหนึ่งเอายก เอาเรียบร้อยแล้วครับโดนไป โดดไปตามกระทืบนะครับ เอาแล้วครับฝั่งเจ้าตัวเล็ก นำไปเป็นที่เก้าต่อแปดแล้วครับ แล้วก็สนามพม่าเตะเกมสิบห้านะครับ ออฟออฟออฟ ก่อนเตะคู่ต่อไปวะ คู่ต่อไปเป็นคู่เอกนะครับ เอาเปิด เอายกขึ้นมาเอายกไม่เข้านะครับเอาแปรมาก่อนเอาเปิดหนึ่งเอายก เอาเรียบร้อยแล้วครับไปแล้วครับสิบ สิบต่อแปดแล้วนะครับ คู่นี้ฝั่งหันหน้าอยู่หน้าเฟรมไลฟ์สดชนะมานะครับ แล้วก็ขอแก้นะครับคนแพ้ขอแก้นะครับ กองเชียร์ที่อยู่รอบๆสนามก็คือรอดูคู่เอกนะครับ วันนี้มาแต่หัววันนะครับ สิบต่อแปด เอาเปิดหนึ่ง เอายก ปักเขาให้เอาตัวเล็กเปิดได้เอาโอ้โหไม่ทันแล้วครับ
ยกมีอาการแล้วนะ
เอาทักทายเจ้าเจ๊ขาด้วยนะครับเจ๊ขาอยู่รามอินทรานะครับ เอาปั่นมาเอาเปิดหนึ่งเอาวิ่งวิ่งวิ่งโอ้โหไม่ทันแล้วครับโอ้โหตีเสมอแล้วครับ
เก้าสิบแล้ว เก้าสิบเก้าสิบ
โอ้ยังนะครับ เก้าต่อสิบนะครับ อย่าไปเคาะมันสะเทือน เอาเปิดเอาโยกไอตัวเล็กว่าไงเอาหยอดโอ้โห ทักทายทั้งสองร้อยกว่าท่านนะครับมาติดตามนะครับไม่ได้พิมพ์ชื่อนักกีฬานะครับนักกีฬาขอแก้ทันควันแล้วก็ไหลสดเลยนะครับ เอาเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็เตะเกมสิบห้านะครับ เอาจันเจ้าบานเลยพี่บานเจ็บหัวเข่านะครับเตะไม่ได้แล้วครับ พี่บานให้ให้เป็นโชเฟอร์ขับรถมาดีกว่านะครับ เอาละครับปักเข้าให้เรียบร้อย เอาโอ้ยเปิดแตกแล้วครับ เอายกขึ้นมาเอายกล้นนะครับเอาแล้วเอายกล้นกันไปล้นกันมาเอาเรียบร้อยเอายังอยู่อีก เอากระทืบไปเอายังอยู่อยู่ที่สะพานแพงว่าไง ปักเขาให้เอาตัวเล็กเปิดเข่าเอายกเข้าไปวิ่ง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 กระตามไปกระทืบเอาเรียบร้อย โอ้ยตัวเล็กที่มันไวจริงๆนะครับ
ให้หลุดไปฝั่งนู้น
เลขอะไรปะสิบเอ็ดป่ะ
สิบเอ็ดต่อเก้า
สิบเอ็ดต่อเก้าแล้วครับ อันนี้เมตรสูงเจ็ดเมตรเจ็ดสิบนะครับ
สิบสองต่อเก้า
โอ้โหสิบสองเก้าแล้วครับเสิร์ฟดีแล้วครับ สิบสองเก้าแล้วครับ เอาปั่นมาเอาเปิดหนึ่งเอาเปิดไม่เอาวิ่งวิ่งวิ่งเอายังแก้ไขได้อีกเอายังอยู่โอ้โห โอ้นะครับทำอะไรเป็นดีเป็นบทแล้วครับฝั่งแต้มที่นำอยู่
สิบสองต่อเก้า
สิบสองต่อเก้านะครับ เอาเสิร์ฟไปเอาเปิดหนึ่ง เอาโยกขึ้นมาสะพานแพงปักเข้าให้โอ้ เอาละครับอยู่ที่สะพานแพงปักเข้าให้เรียบร้อยเอาละครับไล่มาเป็นสิบต่อสิบสอง อยู่ที่ว่าจะไล่ทันหรือตามมาส่งนะครับ โอ้โหนะครับ ตายลูกหยอดนะครับสะพานแพงนะครับ ไอ้ตัวเล็กมันไม่กระทืบนะครับมันฉลาดนะครับมันหยอดต่อหน้าต่อตา โอ้สงสัยตัวเล็กนี้เป็นพ่อค้าขนมครกมานะครับ
หยอดจริง
เอาครับ เอาเสิร์ฟไปเอาเปิดหนึ่ง เอายก เอาโอ้โหนะครับยังแก้ไขได้นะครับกองเชียร์ก็ไม่มีลูกแล้วครับ แหงนมองไปตามลูกนะครับนักกีฬาก็จะ ไล่ตามแล้วก็ก็ลำบากนะครับ เอาปั่นมาเอาเปิดหนึ่งไอ้ตัวเล็กว่าไงตัวเล็กกระทืบไปเรียบร้อยไหมโอ้โหยังอยู่เอาแล้วอยู่ที่สะพานแพงปักเข้าให้โอ้โห เอาครับไล่มาเป็นสิบเอ็ดต่อสิบสอง เอาเปิดเอาเอายกเข้าไปเอามงเอายังอยู่เอาแล้วอยู่ที่สะพานแพงปักเข้าให้ไอ้ตัวเล็กโอ้ยเอาแล้วครับตีเสมอแล้วครับสิบสองต่อสิบสอง
ไปพลิกมา ก็มันพลิกไปพลิกมา
เอาครับ เอายกเอาเอาว่าไงกระทืบไป กระทืบออกแล้วครับเอาแล้วครับสะพานแพงขึ้นไปสิบสามแล้วครับ สิบสามไม่เกมนะครับเมื่อเกมที่หนึ่งนะครับ ขึ้นไปสิบสามนะครับให้เขาเบียดไล่แซงนะครับ เอาเซิร์ฟมาเอาเปิดหนึ่งเอาวิ่งวิ่งวิ่งลั่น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 เอาลั่นไปลั่นมาเอาอยู่ที่สะพานแพงปักหยอด โอ้ยขึ้นท่านไม่ได้แล้วครับสะพานแพงเป็นสิบสี่ สิบสอง
ใจจะขาด
เอาปั่นมาเอาเปิดเข่าเอาเปิดแตก จบเกมนะครับสะพานแพงแก้ได้นะครับ เอาชนะไปด้วยสกอร์ สิบห้าต่อสิบสองนะครับขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามทั้งสองร้อยกว่าท่านนะครับ เราอยู่ที่สนามไทยประกันนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณป๋าพงเดชนาคู่สร้างป๋าโย่งเตาปูนนะครับ บี เอ็ม เจ Sport ของเจ้าบอลเซปัก และบุญอุดมสปอร์ตนะครับผู้ผลิตเสื้อกีฬาสวยๆจากชลบุรีนะครับ ส่วนใครที่จะต่อเติมอาคารสำนักงานที่พักอาศัยนะครับติดต่อไปโย่งเตาปูนนะครับ ราคาไม่แพงนะครับสอบถามกันได้นะครับ คู่ต่อไปนะครับเป็นคู่เอกนะครับ ทีมงานเจ้ากรปากน้ำนะครับยืนคู่กับเจ้ากี้นะครับ เจอกับทางพม่าเดินสายนะครับอดีตก็ทีมชาติของเมียนมานะครับเจ้ากองกองนะครับ คู่เอกเตะคู่นี้นะครับเดี๋ยวแอดมินขออนุญาตตัดคลิปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับเข้ามาติดตามการไลฟ์สดของเพจนะครับเดี๋ยวแอด มินตัดคลิปเลยนะครับเดี๋ยวค่อยเข้ามาดูใหม่นะครับสวัสดีครับ